ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบพระคุณมากครับ
ครัวคุณต๋อย พบกันประจำแบบนี้ไม่รอช้าวันนี้มีของดีมาบอกไปที่ปัญหาก่อนเลย
ถูกครับฟัง
ใช่
ไป
เลยครับ
แล้ว
สวัสดีครับครัวคุณต๋อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมระเบื่อจริงๆกับการโฆษณาเกินจริง
ครับ
อ๋อ
ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นั่นก้าวล้ำกว่าใคร
อืม
เหนือกว่าใคร
อืม
ทำอะไรเด็ดสารพัดนึก
อืม
ผมนี่นะบอกเลยว่าผมไประบายความคับแค้นใจกับไอ้ป๋อง
อ๋อ
อ๋อไอ้ปองนี่แล้ว
ผมก็บอกว่าเฮ้ยวันก่อนนะกูโทรไปเนี่ย8888เนี่ยเครือข่าย
อะไรอะไร
เครือข่ายเครือข่าย
อะไรอะไร
เครือข่าย
เครือข่าย
เครือข่ายใหญ่
อะไร
เออ
โตที่เขาบอกรู้ไปหมด
เออเออ
รู้ทุกเรื่อง
อืม
ไอ้ป๋องก็บอกว่าเออกูเคยโทรไปถามนะรู้หมดจริงๆเขาตอบกูได้หมดเลย
เอาเหรอ
ผมก็บอกว่าแต่กูโทรไปนะตอบกูไม่ได้
เอาทำไมอ่ะ
เอาเหรอ
เอา
ไอ้ป๋องบอกพี่มึงโทรผิดเบอร์หรือเปล่า
เออ
เออ
เครือข่ายก็เอาใหญ่ๆโตมโหฬาร
เออ
เออ
ผมก็บอกว่าข้อแรกที่กูถามไปก็ตอบกูไม่ได้แล้ว
เออ
ไอ้ป๋องบอกอ้าวแล้วมึงถามว่าอะไร พอเขารับสายปุ๊บกูถามเขาเลยว่าฮัลโหล รู้ไหมเนี่ยผมเป็นใคร
โอ้
โอเค
สมควรแล้วล่ะ มึง
ถ้าเขาตอบได้เขาว่าแปลก
ควร สมควรแล้วล่ะอยู่ในที่ที่ควรอยู่ไปเถอะ
นะ
เออ
ไม่ต้องไปถามอะไรใครหรอก
แจ้งเชียว
แต่ว่าความรู้นี่จริงๆถ้าเกิดอยากจะได้จริงๆมันต้องหาให้ถูกทางถูกที่
ครับ
อย่างวันนี้เราจะพาท่านไปใต้เลย
ใช่
ไปที่จังหวัดภูเก็ต
ถูกต้องไปดูช่วงวัตถุดิบครับ
ครับ
ใช่
วัตถุดิบวันนี้รับรองท่านประธานต้องชอบ
จริงเปล่า
จริงครับ
ทำไมอ่ะ
ไวขนาดนี้ต้องชอบหนักเลยฮะ
<laughs> มันเป็นเรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อจริงๆท่านผู้ชมเป็นวัตถุดิบซึ่งเกิดขึ้นในประเทศไทยและคนไทยเราเนี่ยนะครับ ทำเลี้ยง และขายหอยเป๋าฮื้อได้
ครับ
ท่านผู้ชมมันน่าตื่นเต้นมากเลยแล้วหอยเป๋าฮื้อที่ว่าเนี่ยจริงๆไม่เคยมีใครเลี้ยงได้มาก่อนเลยด้วยในประเทศไทย
ครับ
ครับผม
และสำคัญที่สุดเลยมันไปเอาพันธุ์มาจากไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวคุณณวัฒน์จะบอกให้ฟัง
ครับ เดี๋ยวจะบอกละเอียดเลยเรื่องหอยนี้
เรื่องราวทั้งหมดวันนี้นะครับเป็นวัตถุดิบของไทยเราแท้ๆเรื่องราวเกี่ยวกับ
หอยเป๋า
หอยเป๋าฮื้อ
วันนี้นะครับเราจะพาไปสัมผัสนะครับกับเจ้าหอยตัวนี้ครับที่ไปดูกันนะครับว่าเขามีวิธีการเลี้ยงกันอย่างไรและทำไมตลาดถึงมีความต้องการสูงนักไปดูกันที่นี่เลยครับบริษัทภูเก็ตเป๋าฮื้อฟาร์มจำกัดครับฟาร์มนี้นะครับจะเป็นฟาร์มที่เพาะพันธุ์หอยเป๋าฮื้อขายทั้งสดทั้งแปรรูปส่งขายทั้งในและต่างประเทศซึ่งมีคุณหมอเมืองและภรรยานะครับคือคุณหมอฝนนั่นเองร่วมกันทำลองผิดลองถูกจนในที่สุดเขาก็สำเร็จซึ่งระยะเวลาในการทำมาก็มากกว่า 20 ปีแล้วครับคุณหมอหมวงนะครับเริ่มจากซื้อพันธุ์หอยเป๋าฮื้อจากโอกินาวา ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองครับมาเลี้ยงเพราะต้องใช้หอยที่มีคุณลักษณะใกล้เคียงกับลักษณะภูมิประเทศภูมิอากาศของประเทศไทยและต้องสามารถขยายพันธุ์ต่อไปได้ซึ่งพ่อแม่พันธุ์เหล่านี้ต้องสมบูรณ์และแข็งแรงมากครับเรื่องของระบบฟาร์มระบบน้ำหมุนเวียนคุณหมอเหมืองจึงต้องไปศึกษาดูงานไกลถึงออสเตรเลียเลยทีเดียวนะครับระบบน้ำจะเป็นน้ำทะเลที่มีความเข้มข้นสูงอุณหภูมิของน้ำจะอยู่ที่ 25 องศาเซลเซียสครับเมื่อทุกอย่างพร้อมก็คัดแยกเพศผู้เพศเมียที่สมบูรณ์ที่สุดครับนำไข่ตัวเมียจะสังเกตตัวที่มีถุงไข่สีชมพูนั่นเองกับสเปิร์มของตัวผู้ถุงสเปิร์มจะเป็นสีขาวครับใน1ตัวจะได้ไข่ประมาณ 200,000 ถึง 1 ล้านฟองเลยทีเดียวนำมาผสมกันแล้วเทในบ่อที่เตรียมไว้หลังจากนั้นก็จะใช้การให้อาหารตามกระบวนการการเจริญเติบโตจำพวกแพลงก์ตอนและกุ้งบดเป็นต้นเวลากลางวันหอยจะกลัวแสงครับจะหลบแดดเข้าไปใต้พื้นกระเบื้องพอเวลากลางคืนจะค่อยๆออกมาหากินระยะเวลาในการเลี้ยงประมาณ1 ปีครึ่งก็จะได้หอยเป๋าฮื้อตามขนาดที่เราต้องการครับและวันนี้สิ่งที่เราต้องการหอยเป๋าฮื้ออยู่ตรงนี้แล้วนี่
นี่เลยนะฮะ ที่มันเท่มากๆเลยผมอยากจะบอกสักนิดนึงนะหอยเป๋าฮื้อมันเดินทางมาเองไม่ได้นะครับ
ครับผม ไม่ได้ครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณหมอเหมืองสิทธิศักดิ์เหมืองศิลป์นะครับที่มาร่วมในรายการวันนี้ด้วย
นี่เลยครับคุณหมอเหมืองอยู่ตรงนี้นะครับขอบคุณมากครับคุณหมอเหมืองครับ
สวัสดีครับ คุณหมอฝนนะครับไม่ได้มาด้วยวันนี้ซึ่งทั้งสองท่านเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์
ครับ ครับ
AOVA ของบริษัทภูเก็ตเป๋าฮื้อฟาร์มจำกัดที่มาแบ่งปันความรู้เพราะเขาทำฟาร์มเองครับ
นี่ต้องเล่าให้ฟังนิดนึง
ครับผม
เขาถืออยู่ในมือนะเขาใส่เขาเอามาให้เรา
โอเคเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่ารายละเอียดของหอยเป๋าฮื้อมีเยอะคุณทานได้เลยหอยเป๋าฮื้อเป็นหอยฝาเดียว
เฮ้ยคุณมาลองดิ
โครงสร้างอวัยวะเหมือนปลาคือมีเหงือกต้องสร้างเปลือกแล้วเว้นรูไว้สำหรับการหายใจ
อ๋อ
นะฮะที่เห็นชัดเจนคือมี4รูครับรูแรกน้ำผ่านเข้าเพื่อรับออกซิเจนรูที่2ปล่อยน้ำออกรูที่3ใช้สำหรับขับถ่ายรูที่4ใช้สำหรับการสืบพันธุ์นั่นเองครับ หอยเป๋าฮื้อที่คุณกำลังทานกันนะครับมีคุณค่าทางอาหารสูงมีวิตามินแร่ธาตุมีคอลลาเจนสูงมากครับมีคอเลสเตอรอลและไขมันที่ต่ำ มีกรดอะมิโนจำเป็นถึง17ชนิดด้วยกันบำรุงตับสมองนะครับบำรุงร่างกายได้เป็นอย่างดีปัจจุบันนำมาแปรรูปเป็นเครื่องสำอางเมือกหอยนำมาทำคอลลาเจนสกัดเย็นก็มีอย่างที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับเป็นเครื่องดื่มได้อีกด้วยนะครับและจากงานวิจัยพบว่าเมือกหอยเป๋าฮื้อทำให้ผิวตึงสวยเด้งส่วนคอลลาเจนสกัดเย็นจากหอยเป๋าฮื้อช่วยเสริมสร้างข้อกระดูกอ่อน
จิ้มไม่นิ่ม
และช่วยเรื่องของผิวพรรณและสมองได้ดีด้วยนะครับโดยเฉพาะของคุณหมอเหมืองได้รับรางวัลมากมายอย่างเช่นรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติประจำปี 2551 2553 จากกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
คุณณวัฒน์
ครับ
อร่อยสุดๆ
คุณทานไปก่อนยังไม่หมดครับและพิเศษตรงที่ว่าเป็นฟาร์มที่เลี้ยงหอยเป๋าฮื้อสายพันธุ์โอกินาวาเจ้าเดียวในอาเซียนนะครับและสามารถจดสิทธิบัตรคอลลาเจนสกัดเย็นหอยเป๋าฮื้อเป็นรายแรกและรายเดียวของโลกในนาม AOVA ครับ
คุณณวัฒน์ ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะ
ฮะ
ผมเคยกินแต่เป๋าฮื้อตัวใหญ่ๆนึกออกไหมก็นึกว่ามันจะอย่างนั้นต้องใหญ่อย่างนั้น
ฮะ
มันต้องเป็นอย่างนั้น
อันนี้เป็นขนาดพอดี
แต่นี่ที่ทราบมาจริงๆท่านผู้ชมดูเปลือกนี่
ครับ
คือเปลือกหอยเป๋าฮื้อประมาณปีครึ่งนะครับ
ครับ
กับนี่คือประมาณเกือบ20 ปี
ฮะ
แต่ว่าความต้องการในตลาดจริงๆนะที่ทำที่มาทำไอ้อย่างที่เรากินกันอยู่ตรงนี้
ครับผม
ไอ้ปีครึ่งนี้ก็กินได้แล้วและอร่อยมากด้วย
ฮะ
อร่อย
ไม่จำเป็นต้องไปเลี้ยงแบบ20 ปี
ฮะ
และอย่าลืมนะครับว่าตัวหนึ่งเวลามันไข่มาทีหนึ่ง200,000 ถึง1 ล้านฟอง
เยอะ
เมื่อก่อนหมอเลี้ยงอะ
ครับ
ตายเลี้ยงแล้วตายตายจนไม่รู้จะตายตายจนหมอกับเมียจะตาย ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าไม่เคยมีใครทำมาก่อนเลยนะในโลกนี้ที่มาทำแล้วอยู่ดีแกคิดขึ้นมาได้ ทำคอนโดมิเนียมให้หอยอยู่ ระบบเลี้ยงที่เป็นคอนโดมิเนียมเนี่ยทำให้ น้ำมีอุณหภูมิคงที่อยู่เสมอแล้วเลี้ยงได้ความพยายามแบบนี้เป็นของคนไทยเป็นของผู้ชายที่นั่งอยู่ตรงนี้ผมขอปรบมือให้คุณจริงๆครับ
ครับ
มันเป็นความพยายามความตั้งใจจริงๆนี่คือความรู้ที่เราเอามาบอกให้ท่านทราบ
ครับ ใช่จะได้รู้มากมายเกี่ยวกับเรื่องของหอยเป๋าฮื้อไม่ใช่ว่ามีไว้สำหรับรับประทานอย่างเดียวมันเอาไปทำอะไรได้อีกตั้งหลายอย่างครับ
ใช่แล้วมันเป็นประโยชน์ด้วยนะครับ
ครับ
พักตรงนี้สักครู่พบกับสิ่งน่าสนใจก่อนแล้วเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ลูกตาลนมสดครับ มันแตกต่างมาก
แยบยลมาก
นุ่มนวลกินง่ายเคี้ยวง่ายไม่แข็ง
มันผ่านขั้นตอนการเคี่ยวกรำเพราะนี่คือ
โชติมาขนมหวานโชติมารับจากหนูไหมครับ10
โชติมา
คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
ลูกตาลนมสด
ครัวคุณต๋อย ท่านที่เป็น subscriber ของเรานะฮะตอนนี้นะครับตามที่เขาบอกให้ชี้ร่วมกัน
ตรงนี้คือตรงนี้คือตรงนี้เลย
ชี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ตรงนี้
นี่ ตรงนี้
ตรงนี้
ตรง